สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ หลังจากที่เราหยุดสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศครับ วันนี้เป็นงานฉาบแล้วนะครับ เราก่อ อิฐบล็อก บ้านทรงโมเดิร์นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังทำการ ฉาบภายในนะครับ พาไปรับชมนะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับหลังคา2 สเต็ปนะครับ หลังจากที่เราหยุดสงกรานต์นะครับ 6 วันนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็มาครบนะครับ ทั้ง 7 ถึง 8 คนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งหลังก็จะอยู่ บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปทาสีภายนอกและภายในนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศหลังนี้ก่อนครับ บรรยากาศด้านนอกครับ ช่างประทวนและก็ช่าง บอลนะครับ ก็กำลังร่อนทรายนะครับทรายก็เราก็จะร่อนหลายครั้งนะครับ ส่วนนี้ก็เราก็จะไปใส่ตัว บ่อเกิดบ่อซึมเราได้นะครับ เป็น หินเล็กๆนะครับ ก็จะซึมได้ดีนะครับ ส่วนงานฉาบเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขออภัยครับ ส่วนงานก่ออิฐเราก็ก่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นอิฐบล็อกนะครับสำหรับหลังนี้นะครับ ก็ หลังจากที่เราอยู่สงกรานต์มานะครับ ก็ได้เริ่มงานกันมา ประมาณเกือบ ก็ 4-5 วันแล้วนะครับ ก็เลยให้ทีมงานทำงาน รอนะครับ ผมก็ไปทำบุญที่เขาสุกิมมานะครับเพิ่งมาถึงเมื่อช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ ประมาณ6 ทุ่มครับ เดินทางประมาณ 10-11 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็มีเด็กด้วยเนาะมีลูกชายด้วยก็พักรถบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศด้านในครับ ตอนนี้ ช่างไก่นะครับ ก็กำลังจับเสียมเสาโชว์หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยออกแบบให้นายทีนึงครับว่าเสาโชว์เราจะแต่งกันยังไงครับ เดี๋ยวมารับชมบรรยากาศภายในกันครับ เข้ามาภายในนี้ก็จะเป็น เส้นเชือกที่เราจะทำ เอ็นนะครับ เป็นเชือกเอ็นที่เราจะทำจับเสียมนะครับ เสียมก็จะประมาณนี้นะครับ เสียมตัวนี้นะครับ ที่พี่ไก่กำลังจับเสียมตอนนี้นะครับนี่ ส่วนด้านในครับช่างเมกก็กำลังฉาบแผงกั้นระหว่างห้องโถงห้องนี้นะครับ ก็มีขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะครับเป็นบ้านขนาดไม่ใหญ่นะครับช่างเมกก็กำลังฉาบทำการฉาบนะครับฉาบปูนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะครับช่างเรียบก็กำลังฉาบแล้วก็ช่างตูม ช่างอาคมก็กำลังใส่ตะแกรงนะครับ ส่วนห้องนอน ฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือเฉพาะด้านเสานะครับ ด้านมุมเสา ก็ไปทำบุญ3วันครับกลับมาก็งานก็ คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ ภายในก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนห้องนอนใหญ่นะครับก็ขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับเหลือแค่มุมเสานะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่เราทำการตัดฝังท่อนะครับ ช่างพิลมตัดแต่งเองนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนไฟฟ้าให้อาจารย์สุวัฒน์นะครับ เราฝังท่อ6 หุ่นให้กับท่านไว้นะครับ หลังนี้ก็ใช้ประมาณ4เส้นนะครับตู้ควบคุมนะครับเซฟตี้คัทเราจะไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ช่าง แม็กก็กำลังฉาบนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ช่างอาคมก็กำลัง ติดตะแกรงนะครับเพื่อที่จะฉาบนะครับส่วนช่างตูมก็กำลังฉาบแผงผนังห้องน้ำนะครับ ค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ 1.40 เมตรนะครับ ฉาบด้านในแล้วก็จะออกมาด้านนอกนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังสงกรานต์นะครับสำหรับหลังนี้นะครับอีกหนึ่งหลังก็กำลังทาสีนะครับ ก็ฝากผลงานที่มันเราไปด้วยนะครับ เป็นงานฉาบนะครับ กำลังฉาบ ภายในนะครับฉาบภายในเสร็จเราก็จะมาฉาบด้านนอกต่อนะครับ นี่ก็เป็นปูนจับเสียมนะครับช่างบอลก็กำลังผสมนะครับ อากาศร้อนครับร้อนแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ด้านหน้าก็จะมีบันไดนะครับ บันไดทางลงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานครับ หลังจากสงกรานต์นะครับสำหรับหลังนี้นะครับ ส่วนหลัง อาคารร้านค้าเราส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอฝากผลงานที่เราไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นทริปบรรยากาศหลังสงกรานต์นะครับ งานฉาบครับเดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศให้รับชมไปเรื่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปดูอีกหนึ่งไซต์งานก่อนนะครับ เรามีอีก2ไซต์นะครับ อีกไซต์หนึ่งไปมารีโนเวทนะครับ ก็กำลังขึ้นตัวหลังคาอยู่นะครับ วันจันทร์หรือพรุ่งนี้นะครับ ก็จะแผ่นก็จะมาส่งแล้ว เราก็จะได้ยิงหลังคาแล้วถ่ายคลิปให้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ